สวัสดีครับผมชาติจากช่อง Diy bychat ในวันนี้นะครับผมจะพาเข้าสายชุดสวิตช์ไฟ 1 ตัว เต้ารับปลั๊กไฟ 2 ช่อง ดวงไฟ 1 ดวง และผมจะวางตำแหน่งของอุปกรณ์ให้แตกต่างแบบไม่ซ้ำกันนะครับ จำนวน 3 แนวทางด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมจะแนะนำ แล้วท่านใดที่รับชมแล้วนะครับชอบวิธีการทำงานของผมแบบไหน ก็สามารถนำไปปรับใช้ ในงานของท่านได้เลยครับ เราจะเริ่มต้นจากการนำเต้ารับกับสวิตช์เข้าหน้ากากกันนะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับส่วนมากถ้าใครดูแล้วเขาจะเข้าใจ ให้ดูตัวสัญลักษณ์ลูกศรขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ เอา ลูกของเต้ารับเนี่ยที่เป็นช่องเล็กๆนี้นะครับ เสียบเข้ามา แล้วก็กด ครับนี่ เอาเล็กๆนี้อยู่ข้างบนนะครับ เสียบเข้ามา แล้วก็กดตรงท้าย ก็ใส่ลูกสวิตช์เข้ามา สวิตช์เนี่ยนะครับ ผมอยากจะทำความเข้าใจก่อนนะครับ ไฟเนี่ยมันสามารถเข้าข้างบน แล้วเปิดสวิตช์ แล้วก็ออกข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วบางคน เอาเข้าข้างล่างแล้วก็ออกข้างบนเมื่อเวลาเปิดสวิตช์ก็ได้นะครับ มันไม่ต้อง fix ตายตัวว่าจะต้องเข้าข้างล่างและออกข้างบนนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยตรงนี้นะครับมันเป็น contact เคลื่อนที่นะครับสำหรับเปิดแล้วก็ต่อไฟออกมา ส่วนมากผมจะเอาไฟ main เนี่ยอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้ว contact เคลื่อนที่ตรงนี้ ผมจะเอาจ่ายออกขาออกเป็นโหลดไปหาโหลดนะครับ ผมนึกถึงห้อง ACB ห้อง substation นะครับ เมื่อเวลาเราโยกนะครับเราก็จะมารับไฟจากหัวบนนี้นะครับตรงนี้ ให้เข้าใจตามนี้ส่วนตัวผมคิดแบบนี้นะ วิธีการที่ผมจะแนะนำในวันนี้มี3แบบอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต่อมาเรามาเข้าสายไฟกันเลยครับ ต่อมานะครับเราจะพลิกด้านหลังเพื่อทำงานกันนะครับ เส้นลาย ผมจะกำหนดเป็นเส้นลายเข้ามาเสียบนะครับ ต่อมาก็ทำการเสียบสายจ้ำเข้าไป นี่นะครับทำการล็อกสายเลยนะครับ แล้วก็ เสียบสาย จ้ำเข้ามาอีกชุดหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกเข้าไปนะครับ ขันให้แน่น นะครับสังเกตดูนะครับผมจะนำสายเมนหลักที่เข้ามาในชุดสวิตช์และเต้ารับเนี่ยนะครับ มาอยู่ตรงลูก เต้ารับนะครับเพราะว่า ถ้าเรามาเอาไว้ตรงสวิตช์เนี่ยมันจะเกิดความร้อนเมื่อเวลาเราใช้ปลั๊กไฟนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราก็จะนำสายของ นิวทรัลนะครับ ก็เป็นสายสีฟ้ามาเสียบเข้าไป แล้วก็มีสายจัมป์นะครับเสียบเข้ามาเช่นกัน นี่นะครับ เบื้องต้นผมก็จะขันล็อก สายเมนหลักที่เข้ามาก่อน นี่จะอยู่แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ สายที่เป็นโหลดเป็นดวงไฟ ก็ทำการปอกสายนะครับ มาเข้าตรงช่องของขาออกจากสวิตช์ไฟนะครับ สองฝั่งเนี้ย ช่องนี้กับช่องนี้จะเข้าอันไหนก็ได้นะครับเราเสียบเข้าไป แล้วก็ทำการขันล็อกให้แน่นนะครับ ตรงนี้เป็นสายไฟที่จะจ่ายไปหาโหลดนะครับเนี่ย ถ้าพลิกดูแล้ว เนี่ยมันจะอยู่กับ สวิตช์ขาออก และจากนั้นนะครับ ดวงไฟถ้ามันจะติดได้ก็ต้องมีสายนิวทรัลนะครับสายนิวทรัลก็ แล้วก็ประมาณแล้วก็ตัด แล้วก็ปอก ครับถ้ายาวก็ตัด ถ้าเกิดว่าสั้นเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ มาเสียบตรงนี้ นี่จะสังเกตว่า ผมจะเรียงสายสีเดียวกันนะครับมันจะไม่งง แล้วก็ขันสกรูให้แน่น แล้วก็ ถัดไปนะครับทำการเข้าสายที่ขั้วหลอดไฟจะเป็น ขั้วหลอด เกลียว E27 ที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยในกลางเนี่ย ในกลางนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย ผมเช็คแล้วว่ามันจะต้องเป็นขั้วนี้ นะครับผมก็ ทำการ เสียบ สายเข้าสีน้ำตาลส่งเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้หลอดเรืองแสง เวลาที่เรา ไม่ได้ใช้งานเวลาตอนกลางคืนนะครับนี่ถ้ายาวเราก็ตัด สีน้ำตาลนะครับ หรือว่าเข้าทางนี้ก็ได้เข้าทางไหนก็ได้เนี่ย เพื่อให้รับชมสะดวกผมจะเข้าให้มัน สายไม่พันกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสายนิวทรัลไป สายสีฟ้า สายสีฟ้านี่ก็จะไปอยู่ตรงเกลียวของวงพวกนี้นะเนี่ย นี่นะครับถ้าดูคลิปผมบ่อยๆผมจะอธิบายแบบละเอียดเลย นะครับ นี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายเมนส่งเข้ามานะครับ ส่งเข้ามา เส้นนี้เป็นเส้นลายเส้นนี้เป็นเส้นของนิวทรัลนะครับเป็นเส้นของนิวทรัลคือ N เมื่อเช็คแล้วจะไม่มีไฟนะครับสายของนิวทรัลเนี่ยก็วิ่ง มาหาดวงไฟหลอดไฟขั้วหลอดไฟก่อนนะครับ เมื่อผมพลิกกลับมา นี่ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่คือแบบอย่างที่หนึ่ง ต่อไปเป็นแบบอย่างที่สองนะครับก็จะคล้ายแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้หลบไว้ก่อน นี่ ก็เหมือนกันนะครับพลิกกลับมา เต้ารับปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนเราไปหาจุดที่จะต้องจ้ำตรงนั้นนะครับ เนี่ยเราพลิกกลับมานะครับ เส้นลายก็จะอยู่ตรงนี้ สายลิงก์สายเชื่อมโยงก็จะเสียบใส่เข้ามาแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็ขันล็อกเข้าไปก่อน นี่ จากนั้นก็เอาสายลิงก์สายเชื่อมโยงมาเสียบเข้าไปอีก นี่แล้วก็ขันล็อกไปเลยนะครับ อย่าลืมขันล็อกให้แน่นนะแต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาดันเสียบเข้าไป ครับไม่ต้องขันสกรูแต่ว่าความแน่นหนามันก็ต่างกันนะถ้าเราขันล็อกสกรูมันก็จะแน่นกว่า อันดับต่อไปนะครับก็เป็นเส้นของ นิวทรัลนะครับก็มาเสียบเข้ากับตรงนี้ ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าใครแยกแยะสีของสายไฟ ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็สายเชื่อมโยง นี่ จากนั้นเราก็ขันล็อกเข้าไปก่อน นี่นะครับ ต่อมาก็เป็นสายของ โหลดที่จะจ่ายไปยังดวงไฟนะครับก็มาเสียบเข้าไป เพราะเขามีดวงไฟดวงเดียวนะครับ จากนั้น สายนิวทรัลที่จะจ่ายไปยังขั้วของ ดวงไฟนะครับก็มาเสียบเข้ากับ ชุดของ นิวทรัล นี่ แล้วก็ขันล็อกเลย เห็นไหมครับก็จะคล้ายกับเมื่อสักครู่ที่ผมทำไปชุดแรกนะครับ ก็ปอกเลย ปอกสาย แล้วก็หงายขั้ว ดวงไฟขึ้นมานะครับตรงนี้ เสร็จแล้วก็เสียบสายเข้าไปแล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะครับ สายนิวทรัลก็เหมือนกันนะครับก็เสียบเข้าไป เวลาที่ประกอบงานจริงก็ ท่านก็ต้องยึด เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ มิดชิดโดยการใส่ท่อหรือว่าเดินรางสายไฟตีกิ๊บให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่ผมมาแสดงให้รับชมกัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะพลิกกลับมา นี่ แบบอย่างที่สองนะครับอันนี้แบบอย่างที่สองนะ ผมจะเอาหลบไว้ก่อน แบบอย่างที่สามแบบสุดท้ายนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับพลิกกลับมา แล้วก็เสียบสายลายเข้าไปก่อน ก็ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปหรอกแล้วก็เสียบสายเชื่อมโยงจ้ำเข้ามา เห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะลิงก์คือลิงก์ลายไปอีกช่องหนึ่งแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เสียบเข้าไป นี่ นะครับ แล้วก็ขันล็อกเลย ขันล็อกทั้ง3ช่องเลยนะ นี่ บางคนบอกว่าสวิตช์เนี่ยต้องเข้าข้างล่างแล้วออกข้างบน แท้จริงแล้วมันไม่เกี่ยวนะมันเข้าทางไหนก็ได้นะครับ นี่ จากนั้นก็สายนิวทรัลนะครับสายนิวทรัลก็มาเข้าตรงนี้ แล้วก็ แต่ว่าอันนี้นะครับสวิตช์มันอยู่ตรงกลาง เห็นความแตกต่างไหมบางคน งงแล้วนะครับ เห็นสวิตช์อยู่ตรงกลางจ้ำมาหาสวิตช์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปิดแล้วไฟแล้วก็ ลายกับนิวทรัลจะชนกันแล้วช็อต แล้วต่อไปนะครับ ตัวเชื่อมโยงตัวลิงก์นะครับจะต้องเป็นแบบนี้ที่ยาวหน่อยนะครับ นี่เสียบเข้าไป จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับบางคนเข้าใจผิดว่า ต้องจ้ำมาตรงนี้ นะครับต้องจ้ำเชื่อมโยงมาตรงนี้ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟเห็นไหมครับ เนี่ย สวิตช์ไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเชื่อมโยงนิวทรัลมานี่ เมื่อเปิดสวิตช์ไฟแล้วลายกับนิวทรัลจะชนกันแล้วก็มันจะเกิดการช็อตนะครับ ตรงนี้ ต้องเชื่อมโยงไกลขึ้นมาหน่อยนะครับข้ามมาหาเต้ารับอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ขันล็อกให้แน่น อันนี้นะครับตรงนี้ยังไม่ต้องขันเพราะว่ามันจะต้องเป็นรอโหลดของดวงไฟอีก ก็ง้างเข้ามาหลบนิดหน่อยได้นะครับ จากนั้นนะครับ สายไฟที่จะจ่ายไปยังโหลดของขั้วดวงไฟ นี่แล้วก็ปอก เห็นไหมครับแล้วก็มาเสียบที่ สวิตช์ไฟขาออก นี่ ขันล็อกให้แน่นแล้วนะครับ ตรงนี้ สายนิวทรัลของขั้วหลอดไฟนะครับแล้วก็มาปอก แล้วก็เสียบเข้าไป เห็นไหมครับตรงนี้นิวทรัลลิงก์กัน แล้วก็ข้ามมานี่แล้วนะครับตรงนี้ ขันล็อกให้แน่น นี่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ นำขั้วหลอดเกลียว E27 มาใส่ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เก่งนะครับฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเกิดความชำนาญเองนะครับ แล้วก็ขันล็อกเข้าไป ตัวนี้ก็เสียบใส่ ก็ขันล็อกให้แน่นนะครับ นี่ แบบอย่างที่3ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อพลิกกลับมา ก็จะอยู่แบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไฟ เข้าระบบ ทั้ง3อย่างแบบที่ผมแนะนำมาทั้งหมดนะครับว่า มันจะสามารถเปิดใช้งานได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แบบอย่างที่1นะครับผมทำการ เข้าสายไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมจะทำการทดสอบให้ดู ผมก็จะใส่หลอดเกลียวเข้าไปนะครับ เส้นลายผมจะกำหนดสีน้ำตาลนะครับ ถึงจะไขว้จะพันกันยังไงก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นผมจะเปิดเบรกเกอร์ เอาไขควงวัดไฟไปเช็คเนี่ย มันจะมีสีแดงขึ้นมาตรงไขควงวัดไฟตรงนี้นะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเล็กๆเนี่ย นะครับ เมื่อเช็คแล้วมันสีแดงตรงนี้คือกำหนดเส้นถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นผมจะทำการเปิดสวิตช์ นี่ เห็นไหมครับ นี่ วิธีการที่1นะครับผมทดสอบให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเต้ารับ2ช่องสวิตช์1อันนะครับดวงไฟ1ดวงนะครับ แล้วผมก็จะใส่หลอดไฟเข้าไปนะครับ แล้วผมจะทำการเปิดเบรกเกอร์ ครับแล้วก็เปิด เห็นไหมครับเนี่ย วิธีการแบบอย่างที่2ก็ ใช้งานได้นะครับ นี่ ก็ผมก็จะใส่ดวงไฟเข้าไป แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ ครับแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟเห็นไหมครับนี่ ก็จะสามารถใช้งานได้แบบง่ายดายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจหรือว่า ชอบวิธีการที่ผมแนะนำทั้ง3แบบอย่างวันนี้ชอบวิธีการแบบไหนก็ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้นะครับ อาจจะชอบวิธีการที่1หรือวิธีการที่2หรือว่าชอบวิธีการที่3นะครับ สามารถนำไป ทำตามอย่างได้นะครับคลิปความรู้วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Diy bychat ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ